ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.
สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับเชิญเลยค่ะมีภาวะตลาดยังไงบ้างที่โต
ครับเช้านี้นะครับภาวะของตลาดคริปโตเคอเรนซีครับบิตคอยราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 47,100 ดอลลาร์สหรัฐครับมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ 5% ครับตามมาด้วย Ethereum ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,230 ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ 7% ตามมาด้วย Cardano ครับ
ค่ะ
Cardano นี่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ 12% โดยราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 2.42 ดอลลาร์สหรัฐครับ แล้วก็ Binance Coin ครับ
ค่ะ
Binance Coin ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 430 ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมา 7.42% ครับ แล้วก็ XRP ตอนนี้อยู่ที่ 1.22 ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมา 5.6% ตามมาด้วย Dogecoin ตอนนี้อยู่ที่ 0.31 ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมา 4.31% ครับ ส่วนตลาดไทยครับ ตลาดไทยตอนนี้ Cardano ครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 80.22 บาท
อืม
ก็เท่ากับว่าเบรกแตะ
ค่ะ
all time high แล้วครับสำหรับ Cardano
คาร์ดาโน
ใช่เพราะว่า Cardano เนี่ยเตรียมที่จะเปิด Smart Contract เร็วๆนี้แล้วนะครับจะขึ้นมาแข่งกับ
ค่ะ
Ethereum ส่วน Ethereum เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับตอนนี้ราคา Ethereum เนี่ยอยู่ที่ 106,700 บาท ตามมาด้วย Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 1,558,900 กว่าบาทนะครับแล้วก็ Dogecoin ครับตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
10.53 บาทแล้วก็ USDT ตอนนี้อยู่ที่ 33.12 บาทตามมาด้วย XRP อยู่ที่ 40.26 นะครับแล้วก็ Alpha อยู่ที่ 31.65 ครับ นี่ก็เป็นภาพโดยรวมของตลาดไทยนะครับ
ค่ะ
ส่วนข่าววันนี้ครับ ข่าววันนี้เนี่ยก็เป็น เกี่ยวกับเหมืองขุดคริปโตนะครับก็เนี่ยก็ได้มีบริษัท Compass Mining ครับก็เป็นบริษัทเจ้าของบริษัท Bitcoin First Key นะครับที่เป็นบริษัท สำหรับบริการ host แล้วก็ฮาร์ดแวร์สำหรับการขุด Bitcoin นะครับทีนี้ก็ได้มีคุณวิทกิฟส์เนี่ยซึ่งเป็น CEO ของบริษัทนะครับได้ทวีตลงบนบัญชี Twitter นะครับแล้วก็ได้กล่าวว่าธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง JP Morgan Chase เนี่ย ได้มีการสั่งปิดบัญชีของบริษัทครับ ซึ่ง
ค่ะ
ตัวบริษัทเนี่ยจุดประสงค์นะก็เพื่อสนับสนุนนะการเติบโตแบบกระจายอำนาจของ Hash Rate นะครับแล้วก็ความปลอดภัยของเครือข่าย Bitcoin นะครับก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถขุด Bitcoin ได้ แต่ทีนี้ทางบริษัทก็ออกมาประกาศว่าทาง JP Morgan เนี่ยคือ ไล่ทางเหมือนแบบไล่ ตัวบริษัทเนี่ยออกจากความเป็นบริษัท Bitcoin เลยนะครับ ซึ่งการทวิตครั้งนี้ก็ทำให้ชุมชนคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่อนข้าง กล่าวถึงความแง่ลบนะครับผมว่าทำไมถึงออกมาทำอย่างนี้ล่ะ นะทำไมธนาคารถึงมีความคิดแบบนี้อะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีคนหนึ่งนะแบบความเห็นนะเป็นเจ้าของบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งนะครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะครับว่าธนาคารนี้เป็นธนาคารแห่งที่2นะในอเมริกาเหนือเนี่ยที่สั่งระงับบัญชีธนาคารของเหมืองขุดในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ มีคนหนึ่งก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่าคือเมื่อไม่นานมานี้ JP Morgan Chase ก็ได้มีการจำกัดการใช้จ่ายชีวิตประจำวันของเขาเหมือนกันนะครับทำให้ไม่สามารถใช้เงินของตัวเขาเองได้ตามต้องการเลยนะครับเขาก็เลยใช้
อืม
ตัวเหรียญ Bitcoin เนี่ยเพื่อที่จะซื้อเครื่องขุดมาขุด Bitcoin แทนนะครับ แล้วเป็นการเคลื่อนไหวนะครับว่าJP Morgan ตอนนี้กำลังทำอะไรนะว่ากำลังจะสนับสนุนหรือว่ากำลังจะ ต่อต้านกันแน่นะครับในเรื่องของ
ค่ะ
คริปโตเคอเรนซีนะครับ นี่ก็มีการประกาศนะครับของ ทางต่างประเทศนะ
ค่ะ
ผู้ครับ ครับแป๊บนึง
อืม
ทีนี้ทางต่างประเทศนะครับก็ได้มีการประกาศ
ค่ะ
จากบริษัทนะครับ United Wholesale Mortgage นะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับสินเชื่อ ผ่อนค่าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้มีการออกมาประกาศจากทางบริษัทเองว่าบริษัทเนี่ยจะรับชำระเงินชำระผ่อนค่าบ้านด้วย
ค่ะ
Bitcoin แล้วครับก็จะแล้วเสร็จเนี่ยภายในปลายปีนี้นะครับก็จะเริ่มได้ให้คนที่มากู้เงินซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยจ่ายด้วย Bitcoin แทนแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งบริษัทเนี่ยเขาก็ได้มองว่าอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ตัวบริษัทเนี่ยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับและทางบริษัทเนี่ยก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเพื่อได้เป็นผู้นำในทุกๆสิ่ง แล้วก็ได้มีการกล่าวว่าเราเนี่ยจะต้องเดินก่อนที่จะวิ่งครับโดยเริ่มต้นนี่ก็จะรับการชำระเงินด้วย Bitcoin ก่อนยังไม่ได้รับพวก Ethereum หรือเหรียญอื่นๆนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะได้มีการรับเหรียญอื่นๆอย่างแน่นอนเลยครับผมสำหรับบริษัท
ค่ะ
United Wholesale Mortgage นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Exchange ชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับชื่อว่า Coinbase ครับ
ค่ะ
Coinbase เนี่ยก็ถือว่าเป็น Exchange อันดับหนึ่งนะในทางสหรัฐแล้วก็เพิ่งเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ไปไม่นานนี้นะครับเมื่อต้นปีนี้เอง ทีนี้ Coinbase เนี่ยหุ้นของ Coinbase เนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวตามราคาของ Cryptocurrency ตามการเคลื่อนไหวของตลาดนะครับในช่วงที่ตลาดขาขึ้นเนี่ยหุ้นของ Coinbase ก็จะขึ้นในช่วงที่ตลาดขาลงหุ้นของ
ค่ะ
Coinbase ก็จะลงนะครับ ล่าสุดเนี่ย Coinbase ก็อยากจะมาขยายกิจการในแถบเอเชียบ้างครับก็ได้มีการประกาศนะว่าเตรียมที่จะขยายธุรกิจเนี่ยไปที่ประเทศญี่ปุ่นและโดยจะร่วมกับ partner ของทางบริษัทนะครับซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการเงินของประเทศญี่ปุ่นชื่อว่า Mitsubishi UFJ Financial Group ครับก็การประกาศครั้งนี้นะก็ Coinbase บอกว่ามันถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับในตลาดของ Coinbase นะครับแล้วก็เขาได้ทาง Coinbase เนี่ยได้กล่าวว่าเพื่อจะให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ระดับโลกของทาง Coinbase เนี่ยจะต้องตั้งเป้าหมายเพื่อที่เป็นกระดานแลกเปลี่ยนหรือ Exchange เนี่ยที่ใช้งานง่ายที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะต้องสอดคล้องกับระบบ กฎระเบียบต่างๆท้องถิ่นด้วย แต่
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างออกมาประกาศในแง่ลบเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางการญี่ปุ่นเนี่ยจะกล่าวอย่างไรบ้างนะเพราะก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นก็ออกมาแบนตัว Binance ครับก็กล่าวว่า Binance เนี่ยไม่มีใบอนุญาตในการทำธุรกิจได้ก็เหมือนประเทศไทยนะที่ออกมาพูดเกี่ยวกับ
ค่ะ
Binance ว่าไม่มีใบอนุญาตนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าญี่ปุ่นจะทำยังไงเพราะว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้
อืม
มีการเทรดคริปโตเคอเรนซีกันมากมายนักนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องใหม่นะสำหรับ Coinbase ว่าเอ้ยทำไมจะลุยตลาดเอเชียทำไมต้องมาลงที่ญี่ปุ่นนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย
อืม
Coinbase ก็จะเปิดสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยทั้งหมด5รายการก่อนนะครับจะไม่ได้เปิดให้ซื้อขายทั้งหมดในญี่ปุ่นนะครับก็เหมือนจะเป็นการลองเชิงก่อนนะ
ค่ะ อืม
ว่าเปิดแล้วเนี่ยจะมีการซื้อขายอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็น Cardano ครับเหมือนที่ Cardano เนี่ยได้เพิ่งแตะ all time high ไป80 บาทนะ
อืม
นี่ก็ มี Twitter นะฮะTwitter หนึ่งชื่อ Polymarket ครับก็ได้มีการกล่าวอ้างนะว่าเฮ้ย Smart Contract ของ Cardano เนี่ยมันไม่มีทางที่จะแบบว่าทำได้ภายในวันที่1ตุลาคมนี้หรอก นะฮะ
อืม
ซึ่งทำให้คุณชาลส์ ฮอสกินสันเนี่ยที่เป็นผู้ก่อตั้ง Cardano เนี่ยครับก็ได้มีการรีทวิตด้วยนะฮะ ก็เหมือนเขาเป็นการเดิมพันกันนะครับว่าคือถ้าใครแพ้เนี่ยก็จะต้องจ่ายที่ 50,000 เหรียญนะครับซึ่ง
อืม
คุณชาลส์ ฮอสกินสันเนี่ยก็ได้บอกว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกตลกจริงๆนะแล้วผมก็ต้องรับคำท้านี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คือซึ่งกล่าวว่า Polymarket เนี่ยกล่าวว่า Cardano เนี่ยไม่สามารถ มีสัญญา Smart Contract ภายในวันที่1ตุลาคมนี้หรอก นะซึ่ง
ค่ะ
คุณชาลส์ ฮอสกินสันก็พูดแล้วผมยินดีนะที่จะจ่ายเงินให้กับตัว Polymarket เลยนะในราคา 50,000 เหรียญแต่กฎของการเดิมพันครั้งนี้คือ 50,000 เหรียญเนี่ยคือคนที่จ่ายแล้วคนที่ได้รับเนี่ยก็ไม่ได้แบบถือครองไปนะคุณจะได้รับก็ต้องเอาไปจ่ายแบบพวกให้องค์กรการกุศลต่างๆที่เขาเลือกได้เองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง
อืม
Cardano เนี่ยก็ได้มีการประกาศแล้วนะว่าจะเปิดตัว Smart Contract จะมีการ Hard Fork เนี่ยภายในวันที่ 12 กันยายนนี้นะครับก็ทำให้คุณชาลส์ ฮอสกินสันเนี่ยถือว่า มี ชนะ การ เดิมพันครั้งนี้ไปนะครับที่ 50,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งแพลตฟอร์ม Polymarket เนี่ยก็ยอมรับนะว่าการเดิมพันครั้งนี้ตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็มีการแพ้นะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะก็จะต้องชี้ไปการเดิมพันอื่นๆนะครับเช่น
ค่ะ
สัญญาณ Smart Contract เนี่ยจะช่วยให้ราคาของ Cardano หรือ ADA เนี่ยพุ่งทะลุ3ดอลลาร์ภายในช่วงสิ้นปีนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
นี่ก็ต้องรอดูนะครับว่า Cardano จะไปได้ไกลแค่ไหนและจะขึ้นมาแข่ง Ethereum ได้จริงๆหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ NFT อีกแล้วครับ ทาง Marvel เนี่ย Marvel ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็น แพลตฟอร์มเกี่ยวกับการ์ตูนแล้วก็หนังนะครับ Marvel กัปตันอเมริกา Avenger อะไรพวกนี้นะครับทีนี้ก่อนหน้านี้ทาง Marvel เมื่อไม่นานมาแล้วก็ได้มีการประกาศเกี่ยวกับตัว NFT นะครับเป็นในรูปแบบของ Spider-Man นะฮะ
อืม
ซึ่งถือว่า Marvel เนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมตลาดในค่อนข้างใหม่เลย แล้วก็ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
Marvel เนี่ยก็ได้มีการประกาศ นะครับNFT ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Marvel Mighty Season 1 กัปตันอเมริกาครับก็โดยตัวชุดนี้นะครับก็จะมี
ค่ะ
ตัว Steve Rogers ที่เป็นกัปตันอเมริกาอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวแซมนะครับผมแซมวิลสันนะที่เป็นฟ
อืม
a ลคอนในยุคนั้นนะครับก่อนที่จะเป็นกัปตันอเมริกาแล้วก็จะมีจอห์นเอฟวอลเกอร์นะครับกัปตันอเมริกา ช่วงหลังจากที่สตีฟโรเจอร์เนี่ยได้ลงจากตำแหน่งกัปตันอเมริกาไปนั่นเองนะครับแล้วก็ได้มีบัคกี้บานด้วยนะครับที่เขาจะทำออกมาในรูปแบบ NFT แล้วก็
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ครับจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างหายากสำหรับ NFT นะครับแล้วก็ยากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Red Skull ด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมีตัวคลิปวิดีโอมาฝากนะครับสำหรับตัว NFT ตัวนี้นะครับ
อืมอืม อ่าไหนไหนดูดิ
อันนี้ก็จะเป็นตัววิดีโอนะว่าเนี่ยมันก็จะทำออกมาในรูปแบบการ์ตูนนะครับ กับ NFT ไอ้หน้าแดงๆเมื่อกี้จะเป็น Red Skull นะครับ ที่มีการถือ Tesseract อยู่ในมือนั่นเอง ก็จะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างหายากนะ
อืมแปลกดี
เป็นโล่กัปตันอเมริกานะครับชื่อ Marvel Mighty นะครับสำหรับตัวคอลเลกชันนี้ก็จะมีการวางขายนะครับบนแพลตฟอร์ม VeVe นั่นเอง แพลตฟอร์ม VeVe ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ขายพวก
อืม
ของสะสมที่เป็นการ์ตูนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเยี่ยมเลย
Red Skull นะ
เจ๋งเจ๋ง
นี่ก็เป็นแพลตฟอร์ม VeVe นะครับ เป็นแพลตฟอร์มขายการ์ตูนดิจิตอลอะไรอย่างนี้นะครับที่ Marvel เนี่ยได้มีการมาลงก่อนหน้านี้นะก็จะเป็น Superman นะครับ ที่ทาง Marvel เนี่ยได้มีการออกมาวางขายนั่นเองครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ค่ะ
Crypto Gossip ครับ
โอ้ค่ะตื่นเต้นน่ารักดีนะคะในช่วงท้ายขอบคุณมากเลยนะคะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวความรู้กับทางเอ็ดเวิร์ดนั่นเองนะคุณธนภูมิเกี่ยวข้องกับคริปโตค่ะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.